สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนตั้งนาฬิกาดิจิตอลอีกครั้งนะครับ โอเคนะครับ เวลาตั้งนาฬิกาดิจิตอลทุกครั้งจะบอกก่อนทุกครั้งเลย ให้กดยังไงให้วินาทีกระพริบก่อนนะครับ กดยังไงให้วินาทีกระพริบก่อน ครับผม อย่างตัวนี้จะไม่มีเสียงนะครับ เพราะว่ายังไม่ได้เปิดเสียงเอาไว้ โอเคนะครับ กดให้วินาทีกระพริบครับผม พอกดวินาทีกระพริบเสร็จปุ๊บ ขวามือด้านล่างเหมือนเดิมนะครับผม กดนี่ครับนิ้วชี้ กดครับ เห็นไหมครับ นาทีกระพริบครับ ตอนนี้ 10 โมงตรง นี้ 10 โมงตรง เอา 14 โมงดีกว่าครับ เอา 14 โมง 40 ดีกว่า นี่ครับ เอาบ่ายโมง บ่าย 2 40 นะครับ จะได้สอนในการทำตรงข้างหลังที่ว่าเป็น 12 กับ 24 ด้วยทีเดียวเลย พอตั้งนาทีเสร็จนะครับ กดอีกทีครับผม ชั่วโมงครับผม ชั่วโมงนะครับ บอกก่อนทุกครั้งนะครับ ถ้าขึ้นเป็นตัว H กดรัวจะเป็น 24 รัวได้นะครับ รัวจะวิ่ง ขึ้นเป็นตัว H จะขึ้นเป็น 24 นะครับ ครับผม พอขึ้นเป็นตัว H จะเป็น 24 ถ้าเป็นอย่างเงี้ย ตัว R หรือตัว A เนี้ย ตัวเนี้ยจะไปถึงแค่ 12 ครับผม จะขึ้นเป็นตัว P อย่างเงี้ย จะขึ้นถึงแค่ 12 เหมือนกัน ถ้าน้องๆ คนไหนอยากได้เป็น 24 ต้องขึ้นเป็นตัว H กลางวันกลางคืนมันเป็น 24 มันจะตั้งเป็น 14 นะครับผม ครับผม ตั้งง่ายๆ ครับ พอตั้งเสร็จ ให้กดนี่นะครับ ซ้ายมือด้านล่างนะครับ จะเขียนคำว่าโหมดนี่นะครับ กดง่ายๆ นะครับ กดเสร็จปุ๊บ เห็นไหมครับ เข้าใจไหมครับ เอาใหม่อีกทีนะครับผม เวลากดตั้ง กดให้วินาทีกระพริบ ตัวนี้จะเป็นตั้งจับเวลา กดอีกที นี่จะเป็นตั้งปลุก กดอีกที เป็นวินาทีครับผม เวลาจะตั้งนะครับ ให้กดทีวินาทีกระพริบแล้วนะครับ สังเกตง่ายๆครับ วินาทีกระพริบ กดอีกทีนาทีกระพริบ ตั้งสัก50สมมุติว่าตอนนี้บ่าย 3:50เราก็ตั้งไป50พอตั้งข้างบนเสร็จ ตั้งนาทีเสร็จมากดข้างล่าง ขวามือข้างล่าง ให้ชั่วโมงกระพริบ ชั่วโมงกระพริบเราก็จะกดทีก็เป็น15แต่ที่สำคัญคืออย่างที่บอกทุกครั้งคือ ขึ้นเป็นตัว A กับตัว P จะได้12ถ้าเป็นตัว H จะได้15ให้ทุกคนกดเรื่อยๆนะครับ ถ้าอยากจะได้เป็น24กดให้เป็นตัว H ก่อนนะครับถึงจะเป็น24อันนี้กดอีกทีก็เป็น15พอเราอยากให้เป็น15นาที15ชั่วโมง15นาฬิกา15นาฬิกาบ่าย 3เนี้ย อย่างที่เราต้องการเนี่ยให้เราก็กดอีกที เป็น15พอ15เสร็จปุ๊บ ให้กดนี่นะครับ เห็นไหมครับ ที่นิ้วโป้งจับอยู่นะครับ ซ้ายมือด้านล่างที่เขียนคำว่าโหมดนี่นะครับ ให้กดเพื่อจะหยุดเวลาให้มัน เพื่อจะหยุดให้เป็นเวลาที่เราต้องการให้มันจะไม่กระพริบตัววินาทีจะได้วินาทีจะได้เดิน โอเคนะครับผม โอเคครับ ชอบคลิปนี้กดติดตามด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วย จะได้ทำคลิปต่อไปหรือว่าใครสงสัยอะไรคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ สงสัยอยากจะได้อะไรอยากจะทำอะไรเดี๋ยวจะไปตอบให้ โอเคครับขอบคุณครับ